สวัสดีค่ะ Lert Farm วัวต้นน้ำ Beefmaster ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ไปละไปเขาไปเฮ็ดหยังหรอก น้ำประปาอยู่ไหนครับพี่ น้ำประปา พี่เต็มหน้าเลย
ไปด้วยกันได้
เอาพี่ครบปูครับ
เอาไว้ตรงล็อก
แม่วัวพื้นฐาน อุ้มท้อง Beefmaster มีแม่พันธุ์แองกัสกับแม่พันธุ์บรามันชาโรเล่นะคะ ที่อุ้มท้อง Beefmaster เจ็ดเดือนค่ะ ตอนนี้ก็ได้มาถึง Lert Farm เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอขอบคุณ เอ ยี่สิบสาม แลนด์ค่ะ ที่แบ่งปันสายพันธุ์ดีๆ มาให้กับทาง Lert Farm ค่ะ จุดประสงค์หลักของทาง Lert Farm คือ การเลี้ยงวัวแบบต้นน้ำ เป็นการพัฒนาสายพันธุ์จากแม่วัวพื้นฐาน ไปสู่จุดหมายของแม่พันธุ์ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ จนถึงเลือดร้อย Beefmaster ค่ะ ทางเราได้ทำการก่อสร้างฟาร์มขึ้นมานะคะ โดยมีจุดประสงค์ที่จะพัฒนาสายพันธุ์ค่ะ เป็นการพัฒนาสายพันธุ์วัวเนื้อ ซึ่งเป็นการเลี้ยงในแบบที่เราไม่เคยเลี้ยงมาก่อนค่ะ ยังไงก็ฝากให้เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตาม Lert Farm วัวต้นน้ำ Beefmaster ด้วยนะคะ ทาง Lert Farm ของเราได้เลือกที่จะสร้างคอกวัวในแบบที่เป็นมาตรฐานเพื่อให้เป็นการง่ายในการจัดการบริหารค่ะ แต่ว่าทางเราก็ได้มีคอกอีกสองคอกที่เป็นการสร้างแบบสบายๆค่ะ เอาไว้เป็นตัวเลือกค่ะ เหตุผลหนึ่งที่เราทำไมถึงต้องสร้างคอกแบบนี้ เพราะว่าจากทำเลพื้นที่ที่ดินที่เรามีนะคะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่มีปลวกแรงมาก กินทุกอย่างที่ขวางหน้าค่ะ ทางเราเลยตัดสินใจว่าใช้โครงสร้างเหล็กค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นเหล็กทั้งหมดนะคะ ก็จะมีส่วนที่เป็นเหล็กแล้วก็ที่เป็นปูน ที่เป็นเทปูนเนี่ยก็จะเป็นเฉพาะที่รางอาหารค่ะ ส่วนบริเวณที่วัวอาศัย เราก็จะปล่อยให้เป็นพื้นที่ดินค่ะ แล้วก็บางส่วนในบริเวณของการกั้นคอก เราก็ใช้ไม้ยูคาลิปตัสมาเป็นตัวช่วยค่ะ
เจ็บแล้วติ
เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนค่ะ แล้วก็ทำให้คอกดูอบอุ่นมากขึ้นค่ะและที่กำลังเห็นข้างหน้านี่นะคะ ก็เป็นแม่วัวสาว Beefmaster เลือดร้อยนำเข้าจากอเมริกา จากฟาร์ม เอ ยี่สิบสาม แรงค่ะ ตอนนี้ก็มาถึง Lert Farm เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้เตรียมบริเวณสำหรับให้วัวลงค่ะ ก็เลยทำให้การนำวัวลงจากรถค่อนข้างไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ ยังไงก็รับชมตามวิดีโอเลยค่ะ โอกาสหน้าทาง Lert Farm ของเราจะเตรียมความพร้อม
มันเกิดอยู่
ให้ดีกว่านี้ค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายที่เกิดจากการขนย้ายค่ะ
อยู่ไสอยู่ไทยนี่บ่หรือว่า อ๋อ อืม
โอ้ตายเลยเจ็บขาซะน้อยมันเจ็บขาได้นะมันเจ็บขาลงบ่ถึกทาขอเจ็บไก่มันตื่นมาพี่ มันลงทาได้มันขาเข็นบ่
หมู่บ้านก็เจ็บแต่หมู่บ้านแล้วก็เสียวขึ้นมามันขูดกับรถ
อ๋อ
ยังบ่ซอยดึงอีก
ก็ทุลักทุเลพอสมควรค่ะ กว่าจะนำวัวเข้าคอกได้ค่ะ คือเข้าใจว่าวัวเขามีการเดินทางที่มาไกลค่ะ ขึ้นเครื่องมาจากอเมริกาก็ไม่รู้ผ่านอะไรมาบ้าง มาถึงสนามบินไทย ไปสถานกักกันสัตว์ เคลื่อนย้ายมาดูแลรักษาต่อที่ เอ ยี่สิบสาม แลนด์กาฬสินธุ์นะคะ จากนั้นก็มาถึง Lert Farm ของเราค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ การเคลื่อนย้ายการทำอะไร ก็ย่อมมีความเสี่ยง ก็สามารถเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดได้ค่ะ ก็ยังดีค่ะที่ไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ
หญ้าแก่เขาบอกกินเธอนั่นน่ะ
กินหญ้าก็
เธอนอกที่ลูกหืม
ทางเราก็มีการปลูกหญ้านะคะเตรียมพร้อมทุกอย่างนะคะเตรียมความพร้อมที่จะรอรับวัวค่ะ
เธอเป็นเธอนอกเนาะเธอเลยบอกกินหญ้าแก่
สำหรับตอนนี้ที่อยู่ในคอกใหม่นะคะ มีทั้งหมดสามตัวค่ะ ส่วนแม่สาว Beefmaster อายุยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะผสมเทียมค่ะ หรือว่าผสมพันธุ์ค่ะ เราก็จะมาดูแลเลี้ยงดูอีกระยะหนึ่งจนกว่าเขาถึงจะเวลาผสมพันธุ์ ทางเราคิดว่าจะใช้การผสมพันธุ์แบบเลือกเพศค่ะ เพื่อให้มีความแม่นยำมากขึ้นค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะทาง Lert Farm เราก็ได้สั่งจองแม่วัวอุ้มท้อง Beefmaster จากทางฟาร์มอื่นด้วยค่ะ คือจากทางฟาร์มของขอนแก่น แล้วก็ทางฟาร์มของโคราชค่ะ ยังไงตอนนี้ก็ขออุบไว้ก่อนนะคะ เผื่อว่าทุกท่านจะได้ติดตามรับชมต่อไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ Lert Farm วัวต้นน้ำ Beefmaster ด้วยค่ะนอกจากทางเราจะได้มีการสั่งจองแม่พันธุ์อุ้มท้องจากฟาร์มใหญ่นะคะ ก็ยังมีการได้ไปเลือกพ่อพันธุ์นะคะ ที่จะมาใช้ในการคุมฝูง ก็จะมีพ่อพันธุ์ชาโลเร่นะคะ จาก เอ็น ซี Farm ค่ะ แล้วก็พ่อพันธุ์ Beefmaster ซี หนึ่ง ค่ะ แต่ว่าก็เป็นพ่อพันธุ์ที่มีความพิเศษ คือแม่เป็นบราหมันเลือดร้อย ส่วนพ่อเป็น Beefmaster เลือดร้อย ในทางของสาย Beefmaster เราก็นับว่าเป็นพ่อพันธุ์ ซี หนึ่ง ค่ะ แต่สำหรับการที่จะมาเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูง ก็คิดว่า ก็น่าจะเพียงพอค่ะ สำหรับระยะการเริ่มต้นค่ะ การมีพ่อพันธุ์คุมฝูงที่ดี ก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ แต่ว่าทาง Lert Farm เราก็ขอค่อยๆเริ่มต้น จากจุดเล็กๆไปทีละนิดทีละน้อย ตามกำลังค่ะ หากมีท่านใดมีประสบการณ์ ต้องการที่จะมาแนะนำหรือว่าแชร์ประสบการณ์ ทาง Lert Farm ของเราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ทางเรายังต้องการในเรื่องของอาหารเสริมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ อาหารที่มีวิตามิน หรือไม่ก็เรื่องของปศุสัตว์นะคะ เรายังไม่มีสัตวแพทย์ประจำฟาร์มค่ะ เราก็ได้ขอความช่วยเหลือจากปศุสัตว์ประจำจังหวัดอุดรธานีค่ะ ได้มาช่วยในการฉีดวัคซีน เอ่อ ป้องกันโรคเท้าเปื่อย ลัมปีสกิน แล้วก็ยาถ่ายพยาธิค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคุณหมอจากกรมปศุสัตว์ของจังหวัดอุดรธานีค่ะยังไงก็ขอขอบคุณคุณไฮจาก เอ็น ซี Farm ชลบุรีด้วยนะคะ ที่แบ่งปันพ่อพันธุ์ที่ดีให้กับทางเราค่ะ เอ่อ เราจะนำมา เอ่อ คุมฝูงของแม่วัวนะคะ ที่เราไปหาซื้อมาจากตลาดนัดค่ะ จากนายฮ้อยออนไลน์ค่ะ ก็เรามีแม่พันธุ์ เอ่อ จากการสั่งซื้อออนไลน์ประมาณ สิบสอง ตัวค่ะ เราจะให้พ่อพันธุ์ Beefmaster กับพ่อพันธุ์ชาโลเล่ดูแลในจุดนี้ค่ะ เพื่อเป็นการลดต้นทุน แล้วก็เป็นการเช็คในการติดสัตว์ค่ะ เพื่อความสะดวกสบายค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
มาแล้วขาว